พระคุณท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงครับที่ได้กรุณามาเป็นประธานในพิธีเปิดงานความปลอดภัย และอาชีวนามัยแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเจ็ด ในวันนี้ แม้ว่าท่านจะมีภารกิจที่สำคัญในการเป็นตัวแทนประเทศนะครับ เพื่อปาฐกถาพิเศษณกรุงเจนีวา ซึ่งจะเดินทางในค่ำวันนี้ ผมขออนุญาตรายงานความเป็นมาและความสำคัญของการจัดงาน ซึ่งมีรากฐานมาจากการดำเนินงานสัปดาห์ความปลอดภัยในการทำงาน แห่งชาติอย่างต่อเนื่องกว่า สามสิบ ปี เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ คณะรัฐมนตรีได้มีมติให้โอนภารกิจดังกล่าวมายังสถาบันความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานองค์การมหาชน เพื่อยกระดับการขับเคลื่อนงานเชิงระบบ ภายใต้ชื่องานความปลอดภัยและอาชีวอนามัยแห่งชาติ Thailand Safe at Work ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมา ในปีนี้งานจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์แสดงสินค้า และการประชุม Impact แห่งนี้ โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมให้นายจ้างลูกจ้างภาครัฐและภาคเอกชน เห็นความสำคัญของการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยเชิงป้องกัน ภายใต้แนวคิดร่วมสร้างวัฒนธรรมไทยเชิงป้องกันสู่ความปลอดภัย อาชีวนามัยและความผาสุกที่ยั่งยืน Forward Culture of Prevention for Safety Thailand จากรายงานขององค์กรแรงงานระหว่างประเทศหรือ ไอ เอล โอ พบว่าในแต่ละปีทั่วโลกจะมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุและโรคจากการทำงานกว่า สองจุดเก้า ล้านคนครับ และมีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยจากการทำงานกว่า สามร้อยเก้าสิบห้า ล้านคน นี่คือสัญญาณที่บ่งชี้ชัดว่าความปลอดภัย ในที่ทำงานไม่ใช่เรื่องเฉพาะกลุ่ม แต่เป็นวาระที่เกี่ยวพันกับชีวิตและ ทุกสภาพเศรษฐกิจ สำหรับประเทศไทยปีที่ผ่านมาสำนักงานประกันสังคมโดยกองทุนทดแทนได้รายงานผู้ประสบอันตรายจากการทำงานกว่า เก้าหมื่นสี่พัน ราย ซึ่งแม้จะลดลงจากปีก่อนหน้า แต่ยังแสดงให้เห็นว่าความเสี่ยงยังคงมีอยู่ในทุก ภาคอุตสาหกรรม โดยเฉพาะในกลุ่มแรงงานเข้าทำงานใหม่และกลุ่ม เอส เอ็ม อี ที่ยังต้องการการสนับสนุนเชิงระบบและเชิงวัฒนธรรมครับ กระผมเชื่อมั่นว่างานในวันนี้จะเป็นอีกก้าวสำคัญในการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ และสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย เพื่อมุ่งสู่เป้าหมาย Zero Accident Zero Harm Zero Compromise ที่ไม่ใช่แค่ความฝันครับ หากเป็นเป้าหมายที่เราทุกคน สามารถร่วมกันทำให้เป็นจริงได้ กราบขอบพระคุณครับ